ข้อ126ครับ ชายคนหนึ่งสูง 1.8 เมตรครับ8 เมตรชายคนหนึ่งสูง 1.8 เมตรครับ ยืนอยู่ริมบ่อน้ำครับ ยืนห่างจากบ่อน้ำ 2.4 เมตรครับ เดี๋ยวเราวาดรูปก่อนกันแล้วกันนะ ผมว่าตรงนี้เป็น บ่อน้ำก็แล้วกันนะ ตรงนี้นะเป็นบ่อน้ำ สมมติชายคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ที่ระยะ ที่ความสูง 1.8 เมตร ก็ยืนอยู่ห่างจากบ่อน้ำ 3 เมตร บ่อน้ำเต็มนะครับ ยืนห่างจากบ่อน้ำ 2.4 เมตรครับ ตรงนี้ต้องเป็น 2.4 เมตร จะเห็นก้นบ่อน้ำเนี่ยอยู่ลึก 3 เมตรครับ เพราะนั้น ชายคนนี้มองหา อันนี้มองก้นบ่อน้ำครับ จะเห็นอยู่ลึก 3 เมตร เพราะฉะนั้น 3 เมตรตรงนี้คือลึกปรากฏครับ หรือว่าระยะภาพก็ได้ อาจจะใช้คำว่าระยะภาพก็ได้นะ หรือว่าใช้คำว่าลึกปรากฏก็ได้นะครับ จงหาว่าบ่อน้ำเนี่ยลึกเท่าไหร่ครับ ก็หาว่าลึกจริงลึกเท่าไหร่ ในที่นี้เนี่ยคนมองก้นบ่อครับ เพราะฉะนั้นแสงเนี่ยต้องเดินทางจากก้นบ่อครับไปหาคนนี้ ชายคนนี้ เพราะฉะนั้น น้ำเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่1ครับ อากาศจะกลายเป็นตัวกลางที่2เวลาเราวาดภาพเนี่ย คนมองก้นบ่อเนี่ยนะครับ เวลาเราวาดภาพให้วาดเส้นนี้ก่อนนะ ตรงนี้คือเส้นปกตินะ เส้นที่เราสมมุติขึ้นมาครับ แล้วก็ตรงนี้คือรอยต่อครับ รอยต่อ แล้วก็เส้นแรกเส้นนี้ครับ ให้เราวาดแบบนี้เลย ว่าจากคนเนี่ยตัดผ่านเส้นปกติครับ ตัดผ่านเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย เราก็ใส่เส้นปะนิดนึง ปลายด้านนี้ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะกลายเป็นภาพครับ ภาพของก้นบ่อที่คนมองเห็น อยู่ลึกจากผิวน้ำ3 เมตร ตรงนี้นะย้ำอีกรอบนะครับ ตรงนี้ เส้นตรงตรงนี้เนี่ยคือภาพนะครับ เวลาเราวาด ต้องวาดแบบนี้เลยนะ เส้นตรงคือภาพนะ แล้วก็ตรงนี้คือเส้นปกติ จากนั้น ให้มาพิจารณาตรงนี้ครับ คนมองก้นบ่อ เพราะนั้นแสงทางจากน้ำไปอากาศครับ น้ำจะเป็นตัวกลางที่1 อากาศจะเป็นตัวกลางที่2 แสงเดินทางจากน้ำไปอากาศเพราะนั้นแสงทางจาก n มากครับ ไป n น้อย ตรงนี้ต้องเอาข้อความนี้มาพิจารณานะครับ s dash มันจะน้อยกว่า s ครับก็คือลึกปรากฏเนี่ยจะน้อยกว่าลึกจริงเพราะนั้นลึกปรากฏเนี่ยมันเท่ากับ3เมตรเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก้นบ่อเนี่ยอยู่ลึกกว่านั้นครับ เพราะนั้น เราก็วาด มาอีก ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็แล้วกันครับก้นบ่ออยู่ตรงนี้ นี่เป็นก้นบ่อ แล้วเราก็วาดเส้นนี้มาอีกหนึ่งเส้นครับ แสงต้องเดินทางไปตกกระทบกับก้นบ่อครับตกกระทบกับก้นบ่อแล้วก็เดินทางสะท้อนมาที่ตาของคนครับ ตรงนี้ก็เขียนเป็นเส้นจริงเลย เขียนลูกศรด้วยนะครับว่าแสงเดินทางจากไหนไปไหน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเซตา1นะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเซตา2คราวนี้ครูตั้งสมการแบบนี้ก่อนเลยนะครับก็ s dash ส่วน s เท่ากับ n 2 cos เซตา2หารด้วย n 1 cos เซตา1ตอนนี้เราทราบตัวแปรอะไรเราก็ใส่ลงไปก่อนได้เลยนะ s dash เนี่ยก็คือ3เมตรครับ s คือสิ่งที่เราต้องการหา n 1คือ n ของน้ำครับ n ของน้ำบอกมาแล้วก็คือ4ส่วน3ใส่ค่าไปเลย แล้วก็ n 2คือ n ของอากาศครับ n อากาศเนี่ยถึงแม้โจทย์ไม่บอกมานะ เราก็ต้องทราบว่ามันมีค่าเท่ากับ1นะต้องจำไม่ได้เนาะ แล้วคูณด้วย cos เซตา2 cos เซตา1 cos เซตา2กับ cos เซตา1เนี่ย จะเห็นว่าโจทย์ไม่ได้บอกมาตรงๆนะครับแต่ว่า ตรงเซตา2เนี่ยถ้าเรามาพิจารณาตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ย โจทย์บอกเส้นนี้มาครับคือ 1.8 โจทย์บอกเส้นนี้มาคือ 2.4 และตรงนี้เป็นมุมเซตา2ดังนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมเซตา2ด้วยเพราะว่ามันเป็นมุมแย้งกันครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยว กูไฮไลท์ตรงนี้ก็แล้วกันครับเห็นว่าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะเดี๋ยวกูแยกรูปออกมาก็แล้วกันจะได้ดูง่าย นี่รูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนะครับครูแยกออกมาแบบนี้เลยนะ ก็ตรงนี้เป็น 1.8 ครับนั้นตรงนี้ก็ 1.8 ตรงนี้เป็นมุมเซตา2แล้วก็ตรงนี้เป็นระยะ 2.4 เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เพราะนั้นเราทราบด้านนี้ครับ คือ square root 1.8 กำลัง2บวกด้วย 2.4 ยกกำลัง2ตรงนี้ครูคิดเลขไปแล้วครับ ก็จะได้ค่าออกมาก็คือเท่ากับ 3 ครับ เพราะนั้น cos เซตา2ครับ เราทราบทันทีครับ cos คือชิดฉากก็คือ 1.8 หารด้วย3โอ้มาใส่ตรงนี้เลย 1.8 หารด้วย 3 ต่อมา cos เซตา1เราไม่ทราบครับ ดังนั้นเราก็ใช้สมการตัวนี้ครับ หา cos เซตา1ก็ใช้ sin เซตา1ครับ ส่วนด้วย sin เซตา2ใช้สูตรนี้เลยเพราะว่าเราทราบ sin เซตา2ด้วย เพราะว่าเราทราบด้านประกอบสามเหลี่ยมมุมฉากของเซตา2ครับ เท่ากับ n 2 cos เซตาn 2หารด้วย n 1ต้องเป็นแบบนี้ <laughs> n 2เนี่ยเราก็ทราบครับ เพราะว่า n 2คือ n ของน้ำครับn 2คือ n ของอากาศครับ n 1คือ n ของน้ำครับ ใส่ค่าไปเลยหนึ่งก็จะเป็น sin เซตา1ส่วน sin เซตา2เราดูจากรูปนี้ครับ sin เซตา2ก็คือ2ส่วนด้วย2.4 ส่วนด้วย3ครับเพราะนั้น sin เซตา1ครับ ก็จะได้เป็น 3.4 คูณด้วย 2.4 หาร 3โอเค นี้ตัด 2.4 หาร 4 ครับ ตัวนี้ 2.4 หาร 4 เนาะ ก็ใช้ 4 หารต่อเลย ก็ 4 1 เป็น 4 นะ 2.4 ก็จะเป็น 6 4 24 0.6 เพราะนั้นมันจะได้เป็น sin เซตา1เนี่ยเท่ากับ 0.6 ครับ หรือว่า6ส่วนด้วย10ก็จริงๆเราทราบมุมเลยนะ6ส่วน10เนี่ยก็คือ sin เซตา1เนี่ยเท่ากับ3ส่วนด้วย5นี่เราก็จะเป็นมุมที่เราทราบนะสมมติว่าต้องสมมติเนี่ยสมมติว่าเราตรงนี้เราไม่ทราบมุมกันแล้วกันนะจริงๆเราทราบมุมเนาะก็จะเป็นมุม37แต่สมมติว่าถ้าเราไม่ทราบมุมสมมติว่ามันเป็นตัวเลขที่เราแบบไม่รู้จักนะให้เราทำแบบนี้ ให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาหนึ่งรูปครับแล้วให้มุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมเซตาไว้ตรงนี้เป็นเซตา1เนาะไซน์3ส่วน5เนี่ยก็คือไซน์คือข้ามฉากครับเพราะนั้นอีกด้านนึงเนี่ยเราก็ใช้พีทาโกรัสนะครับก็ใช้ square root 5กำลัง2 ลบด้วย3ยกกำลัง2อันนี้นะในกรณีที่เราไม่ทราบค่าของมุมนะครับก็คือเราไม่ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่เรารู้จักนะครับก็คือถ้ามันไม่ใช่มุม37 53 45 36 10 90นะครับก็ใช้วิธีนี้เลย เอาค่าที่ได้เนี่ยมาสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับแล้วก็หาอีกด้านหนึ่ง5กำลัง2ลบ3กำลัง2ตรงนี้มันพอดีนะมันจะเท่ากับ4เพราะฉะนั้น เราทราบด้านประกอบมุมฉากทั้ง3ด้านเนี่ยเราก็จะทราบ cos เซตา1ครับ cos เซตา1ครับเราก็ดูจากรูปนี้ครับก็จะได้เป็น4ส่วน5ครับ ใส่ค่าไปเลย คราวนี้เราก็จัดการกับตัวเลขเลยเพราะว่า ตอนนี้เราเหลือตัวแปร s แค่ตัวเดียวครับ ครูเขียนแบบนี้ก่อนกันแล้วกันครับ3ส่วน s เท่ากับ3ส่วนด้วย4ครับ คูณด้วย 1.8 ส่วน3คูณด้วย5ส่วนด้วย4ตรงนี้เรา ตัดแบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย s นะครับก็จะเท่ากับ4คูณ3คูณ4ครับหารด้วย 1.8 คูณด้วย5นี่เราก็คิดเลขออกมาครับ ค่าที่ได้เนี่ย ประมาณค่ากันแล้วกันนะจะได้ประมาณ 5.3 ครับเมตร เพราะนั้น ลึกจริงครับบ่อน้ำเนี่ยจะลึกจริง 5.3 เมตรแล้วว่าเราสามารถรีเช็คได้ด้วยว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ แสงในทางจากน้ำไปหาอากาศครับแสงทางจาก n มากไป n น้อยครับ ลึกปรากฏต้องน้อยกว่าลึกจริงครับลึกปรากฏเนี่ยก็คือ3 เมตรนะครับแต่ลึกจริงของเราเนี่ยคิดมาได้เป็น 5.3 เมตรเพราะนั้น ลึก จริงมากกว่าลึกปรากฏข้อนี้ถูกต้องแล้ว นั้นตรงนี้เราลืมไม่ได้เลยนะว่า ถ้า n มากไป n น้อยเนี่ยลึกปรากฏน้อยกว่าลึกจริงนะครับแต่ถ้า n น้อยไป n มาก ลึกปรากฏมากกว่าลึกจริงอ่ะต้องจำดีๆนะ